สวัสดีครับ ตอนนี้ข้างหลังอิงก็จะเป็นบูธของทาง ASUS Open Platform นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะขายประเภทพวกเมนบอร์ด จอ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มินิ PC อะไรต่างๆนะครับ โปรเจคเตอร์อะไรอย่างนี้นะฮะเอาเป็นว่ามีหลายตัวที่น่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าจะมีอะไรบ้าง เราตามไปดูกันดีกว่าครับ สำหรับตัวนี้นะครับ vivo mini VM45 นะฮะก็จะเป็นรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับ Dual Bay นะฮะคือคุณสามารถอัปเดต storage ได้เยอะเลยนะครับ ก็คือสามารถใส่ 2.5 นิ้วได้ 2 ตัวภายในนี้ครับ อันนี้จะเป็น Chromebox นะฮะ ก็คือชื่อรุ่นว่า CN62 ASUS Chromebox 2 นะครับ ก็หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า Chromebox ไว้ทำอะไรนะฮะ สเปคของเขาก็ไม่เบานะฮะ Core i7 5300 นะฮะ หรือว่า Core i3 Celeron ก็มีให้เลือกเช่นกัน ขนาดเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกนะครับ กราฟิกของเขาก็จะเป็น Integrated Graphic ในตัวเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ประหยัดพลังงาน Networking มีถึง 10/100/1000 แรมใส่ได้สูงสุด4 กิกครับ การเชื่อมต่อคร่าวๆก็มี USB ตรงนี้นะครับ Super Speed หมดเลย ใส่ SD card Kensington Lock ได้นะครับ อีกด้านหนึ่ง ตรงนี้จะมี 10/100/1000 DC in HDMI DisplayPort แล้วก็ Audio out ครับ ตัวนี้ตัวแรงหน่อยนะครับ VC66D Vivo Mini นะฮะ แต่ว่าสเปคของเขานี่ Intel Core i7 7700 นะฮะ หรือว่า i5 7400 แล้วก็ i3 7100 นะครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ราคาที่เรารับไหวนะฮะ แรมใส่มา4 GB DDR4 2400 MHz ใส่ได้สูงสุดที่ 32 GB แบบว่า SODIMM นะฮะ LAN ก็มี 10/100/1000 Networking ตามมาตรฐาน มี Optical Drive มาให้ด้วยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญตัวนี้เป็น Triple Storage Design นะครับ สามารถอัปเดต Storage เพิ่มเติมได้อีก 2 ช่องนะครับ ซึ่งก็เป็น SATA 2.5 นิ้วนะฮะ SSD ก็ได้เช่นกัน หมุนมาดูด้านหลัง พวก I/O จะมีการใช้งานประมาณพวก interface การเชื่อมต่อก็ยังคงมีในส่วนของ COM port ด้วยนะฮะสำหรับการใช้งานคนที่ต้องการทำงาน COM port ตัวนี้ก็ยังคงมีมาให้ DVI HDMI DisplayPort LAN 10/100 1000 2 ช่อง แล้วก็ USB 3.0 ครับ ตัวนี้นะครับ ASUS Pro Mini นะฮะก็เห็นแว็บแรกผมนึกว่าเราเตอร์นะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ถึงแม้ว่าน้ำหนักมันจะเบาเหมือนเราเตอร์ก็ตามนะครับ แบรนด์นี้ก็จะเป็น ASUS Pro ด้วยนะฮะ ดูโลโก้เห็นไหมฮะ จริงๆก็อยู่ในเครือ ASUS นั่นแหละ ก็สเปคตัวนี้นะครับ ก็คงใช้ Intel Core i7 7700T นะครับ ออกแบบมาสำหรับการทำงาน 24 ชั่วโมง 7 วันนะครับ หรือว่าพวก Commercial PC นั่นเอง ตัวนี้ได้รางวัล Computex D&I Award นะครับ ก็ตรงนี้ VC68 นะฮะ เป็นตัวที่ออกแบบมากลางๆนะครับ ทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ขนาดนะฮะ ตัวสเปคของเขาก็ใช้ Core i7 7700 นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าแรงการใช้งานทั่วไปเอาอยู่ การ render การทำงานตัดงานอะไรอย่างนี้เอาอยู่นะครับ ทางด้านหลังมาดู I/O กันบ้าง เห็นว่ามีมาให้เหลือเฟือไม่แพ้เดสก์ท็อปใหญ่เลยนะครับ COM port ยังคงมีมาให้ USB Super Speed มีล็อก DisplayPort HDMI นี่ DisplayPort 2 ช่องด้วยนะครับ LAN 10/100/1000 ตามมาตรฐานของคอมสมัยใหม่ครับ อันนี้เป็น Tinkerboard นะคะหรือว่าเป็น Single Unit Computer นะฮะทั้งหมดนี้คอมพิวเตอร์เครื่องนึงอยู่ในนี้เลยนะครับจุดเด่นของเขาก็คือสเปคของเขาที่จะแรงกว่ามาตรฐานนะครับเป็น Rockchip RK 3288 Quad Core SoC นะฮะแล้วก็ GPU ARM T760 นะครับ RAM 2 GB รองรับ LAN แบบ Gigabit LAN มี Wireless BGN แล้วก็มี USB 2.0 มีอุปกรณ์ต่างๆ ครบเลยนะครับตรงนี้สามารถ ทำอุปกรณ์อะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะเอาไปใช้งานครับ จอตัวนี้เป็นจอ ASUS VZ Series นะฮะ ชื่อรุ่น VZ 27 VQ นะครับ ก็จะเป็นจอขนาด 27 นิ้ว แล้วก็จะเป็นแบบบางพิเศษ แล้วก็เป็นจอ curve ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Full HD Panel นะฮะ ซึ่งก็เป็น frameless ไม่มีขอบด้วย อย่างที่เห็นนะครับ Wide View Angle 178 องศาเช่นเดียวกันนะฮะ นอกจากจอ gaming แล้วนะครับ จอสำหรับนักทำงานนักแต่งภาพที่ต้องการสีเที่ยงตรง ASUS ก็มีมานำเสนอเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็น Pro Art PA 32 UC นะครับ 32 นี่ก็หมายความว่าจอเขาเป็นขนาด 32 นิ้วนะครับ Resolution อยู่ที่ 4K Ultra HD Panel เป็นแบบ IPS นะครับ ตัวนี้ก็มีความสว่างอยู่ที่100 nit นะครับ แล้วก็มี sRGB 100% นะครับ บอกได้เลยว่าเรื่องสีต่างๆนี้ครบชั้นแน่นอนนะฮะ แล้วก็เป็นจอแบบ HDR ด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวนี้ยังคงมีเทคโนโลยี Pro Art Calibration Technology นะครับ เพื่อให้สีนั้นเที่ยงตรงสม่ำเสมอด้วยนะฮะสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะมี Thunderbolt 3 2 ช่อง DisplayPort 1.2 HDMI แล้วก็ USB 3.0 Hub ครับ ตัวนี้น่าจะชอบสำหรับคนตัดต่อกันนะครับ เพราะว่าเขามาเป็นแบบ frameless นะฮะ หรือว่ากรอบบางนั่นเอง ชื่อรุ่นว่า Pro Art PA 27 AC นะฮะ ยังคงเป็นจอแบบ HDR อยู่นะครับ ให้สีที่เที่ยงตรงสมจริงนะฮะ ด้วย sRGB 100% Color Space นะฮะ ยังคงมี Calibration Tools ของ ASUS Pro Art เช่นกันนะครับสำหรับ I/O ก็จะเป็น Dual Thunderbolt 3 Port ที่มี Power Delivery ด้วยนะฮะ DisplayPort 1.2 HDMI แล้วก็ USB 3.0 Hub ครับ อันนี้จะเป็น Designo Series นะครับ MZ27AQ นะครับ เป็นจอที่น่าจะเอาใจพวกบ้านดีไซเนอร์นะ เพราะว่าเขาเป็นตัวบางพิเศษนะครับ Resolution ตัวนี้จะเป็น 2K นะครับ เดี๋ยวดูความบางกัน เห็นไหมฮะ บางจริงนะครับตัวนี้ ขนาดจอ 27 นิ้วเป็น IPS ด้วยนะฮะ แล้วก็ 100% sRGB เช่นเดิมความหนา 7 มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะ ระบบเสียงมากับ Harman Kardon I/O Port DisplayPort และ HDMI นะฮะ ตัวนี้จะมากับสเกล 21:9 นะครับสำหรับคนที่ต้องการสเกลแบบนี้นะครับ โดยที่จะเป็นขนาด 37.5 นิ้ว ชื่อรุ่นว่า Designo Curve MX 38VQ นะครับ IPS Panel 3840 คูณ 1600 นะครับ มาแนว 21:9 นั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ มี speaker เป็นสตูดิโอด้วยนะฮะ มี Wireless Charger แล้วก็มี Lighting Effect ด้านล่างนะครับ ตรงนี้สามารถวางของและชาร์จได้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น ZenScreen MB16AC นะครับ มันคืออะไร มันคือมอนิเตอร์นะฮะ ก็จะเป็น Portable Monitor จอพกพาได้นะครับ ด้วยความที่เขาเป็นUSB Type C นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็น USB Type C เช่นโน้ตบุ๊กอย่างนี้ได้เลยนะฮะ พกพาไปไหนก็สบายๆครับ อันนี้ก็จะเป็นเราเตอร์แนวใหม่ของ ASUS เลยนะฮะ ชื่อรุ่นว่า Blue Cave นะฮะ ก็จะเป็นเราเตอร์มาตรฐาน AC 2600 นะครับ มาพร้อมกับSecurity ที่เป็นระดับ Security Grade เลยนะครับ Commercial Grade เลยสำหรับการใช้งานในองค์กร แต่ว่าตัวนี้สามารถใช้งานในบ้านได้ด้วยนะครับ เราสามารถดูการทำงานของ คนในครอบครัวแต่ละคนนะครับ แล้วก็รู้ได้เลยว่าเขาใช้แอปไหนประเภทไหนบ้าง ก็เรียกง่ายมันเป็น Smart Router นะฮะ สามารถ control ได้โดยไม่ต้องใช้ PC ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระจายสัญญาณภายในบ้านนะครับ ASUS Lyra Corner to Corner Wi-Fi นะครับ เราสามารถยิงสัญญาณจากมุมนึงไปอีกมุมนึงเพื่อให้มี coverage รอบๆบ้านได้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ยังคงรับมาตรฐาน AC 2200 ด้วยนะครับ เป็นมาตรฐานอนาคตเลย ทางบ้านของคุณสัญญาณทั่วถึงและใช้ SSID เดียวก็คือเดินไปไหนยังคงใช้การ Connect เดียวกันหมดเลยครับ อันนี้คือ ASUS Vivo Baby นะครับ ก็เป็นคอนเซปต์สำหรับเด็กทารกที่บ้านของคุณนะครับ ก็สามารถมอนิเตอร์พวก อัตราการเต้นหัวใจ แล้วก็ G sensor อุณหภูมิร่างกายเชื่อมต่อผ่านบลูทูธก็สำหรับลูกใครที่เป็นห่วงลูกนะฮะ ก็ต้องเอามาติดตัวไว้ได้เลยนะครับ โปรเจคเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่ง Product ที่ ASUS เน้นในปีนี้นะครับ โดยที่คอนเซปต์ของเขาก็เป็น Smart Projector นะฮะ บอกเลยว่าเด็ดๆหลายตัว เดี๋ยวตามมาชมกันครับ ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ Smart Projector แบบ Prototype นะครับ ยังไม่มีขายจริงนะฮะ อย่างที่เห็นเลยว่าล้ำมากนะครับ เล่นกันอย่างนี้เป็น touch screen บนโปรเจคเตอร์เลยนะฮะ ไม่ต้องไปมีจอสัมผัสอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเซ็นเซอร์เขาอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับ ลองสังเกตดูดีๆ อันนี้จะเป็น touch screen นะฮะ เช่นเดียวกัน ก็ใช้งาน Windows ได้ตามปกติ เข้าเบราว์เซอร์เล่นได้ตามปกติเลย อย่างที่เห็นครับ บนหัวผมนี่ก็จะเป็น ASUS P3B นะครับ ซึ่งถ้าใครได้ดูรีวิวของเราก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ในงานก็จัดมาโชว์เช่นเดียวกัน อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น P3E นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมือน P3B นั่นแหละ แต่ว่าจะไม่มีแบตในตัว แล้วก็ไม่มีฟีเจอร์มัลติมีเดียแบบสามารถเสียบอะไรต่างๆเล่นได้เลยนะครับ แต่ก็สเปคต่างๆจะเหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็น ZenBeam นะครับ ก็เป็นโปรเจคเตอร์ขนาดเล็กนะ ดูมือผมนะฮะ เมื่อก่อนโปรเจคเตอร์ที่ต้องติดภาพอันยักษ์ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้นี่ยกกันอย่างนี้สบายๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น auto keystone ด้วยนะฮะ ก็คือเรียกง่ายๆ ถ้าเราเปิด auto ไว้มันก็จะสามารถเนี่ยเห็นไหม ปรับเข้าตามมุมที่เราตั้งได้เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหมฮะ ก็เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับ Innovation ใหม่ๆของทาง ASUS นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่มันเป็น Smart Projector สามารถ React กับมันได้ สามารถตอบสนองมันได้นะครับ มี ASUS P3B ที่เราวางขายกันอยู่แล้วนะครับ หรือว่ารุ่น P3E ก็มีZenBeam จะเป็นโปรเจคเตอร์ในส่วนของตัวที่สามารถพกพาได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังคงมีเราเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง ดีไซน์ใหม่ๆ เก๋ๆนะครับ มอนิเตอร์ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่เป็นดีไซเนอร์อะไรอย่างนี้นะครับ บอกกันเลยว่า ASUS เขามีครบทุกอย่างจริงๆ ยังไงก็ต้องขอบคุณทาง ASUS ด้วยนะครับ ที่ได้สปอนเซอร์การเดินทางของทีมงาน OverclockZone มาที่ Computex Taipei 2017 ปีนี้นะครับสำหรับเทปหน้าเราจะไปบูธไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ